โอ้โห พลาดแอปโตมาแอบก่อนแอปโตมาก่อนแอบแอบแอบแอปโตมาเมื่อกี้ผมกดพลาดมันแหละ
มันเดินต้องปั่นกี่รอบต้องปั่นตอน เสร็จปั่นเสร็จกี่โมงครับเพราะว่า
Fuck this shit, I'm out.
เอาละสวัสดีทุกคนนะคลิปนี้ผมดำPaulJ Channel เหมือนเดิมวันนี้มาได้กันชื่อว่า เราบอกใน map ของ Dandy's World Easter Event EP ที่ 10 ฮะ เจ้าตัวนี้คือ โกโก้เหมือนเดิมฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมมาดู stat ก่อนเลย stat ของโกโก้เรียกว่า skill check 3 ดาว Movement Speed อยู่ที่ 4 ดาว Stamina 2 ดาว Stealth อยู่ที่ 4 ดาว ส่วน Extraction Speed นี่คือเรียกว่า 2 ดาวได้ด้อยเลย ซึ่งในวันนี้ผมก็มีตี้คนหนึ่งฮะชื่อว่าน้องภูฮะเขาช่วยเขาอยากให้ผม มาเล่นด้วยทุกคน ไป
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
อ้าว
กูนะครับ
โอเคไป น้องพามาอยู่แล้วนะแต่เขาก็มาเล่นได้ไปหาตี้กัน ดูตี้นี่จะ เดี๋ยวหาตี้ก่อนดู
ดีหาดี อันนี้นะเนี่ยจะได้เลย
ตี้นี้น่าจะได้
จะได้ มีเซลเล่นกี่ตัว
สองตัวมี Star Time ด้วย
Star Time ผมก็มี Star Time นะแต่ผมไม่อยากใส่เพราะว่า ไม่รู้อะ ใส่แบบนี้ดีกว่า
หรอ
อันนี้มันรู้สึกซื้อได้ก็ Star Time หน้ามันแบบแล้วขาวๆเนี่ยผมก็เก็บไว้ที่ผมซื้อเพราะว่ามันแบบ คอลเลกชันเนี่ยแล้วใส่มีโอกาสมันเท่อะไรกว่า
ว่า ใครเอาบอลใครเอาบอล
มัน
โอ้เจอตี้โอ้เจอแต่ตัวนี่ไม่รู้ ไป เดี๋ยวหาเครื่องก่อนตอนนี้มีวีโหมดว่างอยู่
มีรีโมทใช่ไหม
ใช่
บ้าผมจะผมเนี่ย
เรียบร้อย ได้วีโหมด
ใครอยากได้บูทโหลด นี่แบตตี้แบตตี้ แบตตี้
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอีโมจิอะไรเนี่ย
มันจะแก่
นั่น
เอาไปตาย
ป๊อปปี้ตาย
เอา
ต่อหน้าต่อตา
เลย
เปิดไมค์อย่าเพิ่งตายนะเฟ้ย
Nope.
ต่อมาชั้นสองน่าจะเจอกับตัวเจอจอเบเกอร์อันนี้ไป เอาบอลไป เอ้ยมันมาเดี๋ยว
I'm going to rape you!
วิ่งก่อนวิ่งก่อน วิ่งแล้ว
มา
ปั่นก่อนปั่นก่อนแล้วก็หลบ โอ้โหยังมาอีก โอเคแล้วไป หลบตรงนี้ก่อน เรียบร้อย
แรงนะ
โอ้โหเสร็จเร็วมาก เสร็จเร็วมากเอาบอลไป
What the
เฮ้ยเข้าลิฟต์ด้วย บอลเข้าลิฟต์ด้วย โอเคเข้าชั้น3แล้ว โอ้เจอบูอี้กับป๊อปปี้ เดี๋ยวขึ้นตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้ปั่นให้ โอ้โหยังเห็นอีกโอ้โหยังดักอีก ยังดักอีก
ระวังตากันอ่ะ หนู
เอานี่ไปเอานี่ไปเอานี่ไป
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ไปอันนี้ไป
คิดไม่คิด
เฮ้ยเม็ดคิดเม็ด
เอาให้วีเอาให้วี
เม็ด เม็ด
วีต้อง เฮ้ยแต่แบตซี่ก็เล่นเนี่ยผมเจอนะแบตซี่อ่ะ
เออแบสซี่เหลือหัวใจเหมือนกันนี่
แบบ ต้องให้ใครดีอ่ะ ด้านดิ
เราควรให้ใคร
โชว์ ออกไปตาย
ใครตาย
แบตซี่เหรอ
You picked the wrong house, เฮ้ยมันมา
โอ้ย ขอโทษนะเจ๊ก่อนเจ๊ก่อน
เดี๋ยวล่อให้โอ้แบสซี่ยังไม่ตายยังแบสซี่ยังไม่ตาย
สวย
ใครตาย
ตาย มีปะนั่นอ่ะ ตรงนั้นผมขอแล้วแอบไว้ ใครมีเก็บมีคิดมีคิดอ่ะ
ไม่มีเลย
ผมไม่ได้เก็บเป็นคิดอ่ะ
โอ้โหรีบ
เอาเชล
เชอรี่โดนตี โอ้เหลือ5 คนว่ะ จะไปได้ไกลไหมเนี่ย และนี่ก็ขาย ที่4แล้ว บอลไป
ใบไม้โอ้ยยาตามาทางนี้ระวัง
โอ้โห
เชลลี่ยาอย่าไปมียาตามาทางนี้ ไม่มีสักอัน
นู่นไงเจอแล้วรีบปั่นแล้วกัน ยอด
เขาบอกเชอรี่บอกว่าต้องการวง ก็มีคิดไงไม่เก็บแล้วก็ไม่เก็บเหมือนกันแล้ว ไม่มีใครเก็บไม่คิดผมเลยก็
อย่านะอย่าหันมาตรงนี้ เออหลังมันหลับตาแล้ว มันหลับตาแล้ว กด เอาไปบอลอ่ะ โหไม่เก็บอีก
เอาเลย
นี่หัวใจนี่หัว
แต่ว่าไม่ เฮ้ยเบสซี่เกิดเปล่า
เจเอ็กซ์กับยาตา
ไม่เกิด จาก X กลางติดอะไม่ใช่6 ครั้ง
รีบปั่นกัน ยังจะออโต้ยังจะปิดยังจะไอ้นี่อีกโอ้โหยัง
ไม่เกี่ยวแล้วแต่ว่า
โอเคปั่นก่อนปั่นก่อนนี่อีก
วิ่งหนี
รีบหนีก่อนรีบหนีก่อน อะไรอีก
เอ๊ะมีใครปั่นผมจะปั่นตรงนี้
เชลลี่
โอ้ยอย่า
เออแล้วนี่น้องจะขอ เอาแล้วนี่น้องจะแย่งเครื่องกันเหรอเนี่ย ปั่นตรงนี้แล้วกัน โอเค เฮ้ยปั่นเลยเอ้ย ดีนะปั่น ดีนะกดพลาดแล้วก็ปั่นเสร็จแล้วโธ่ มันมา โอ้โหโอ้โหนั่นไง
เอ้า มียาเดี๋ยวพี่ก็มียา
ดีนะมี ยาสำรองไว้อยู่
Yes, sir.
โอเค
Yes, sir.
เราน่าจะเจอเมนชัวร์ นี่เนี่ยเอาบอลไป
เอาวีหาย
เอาตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวไป
กูก็ไปฝั่งเครื่องนู้นดิโอ้โอ้ โอ้ยไปไม่ทันว่ะ
หมดแล้ว
เอาหมดแล้วเหรอเออตรงนี้นี่เจอละครั้งหนึ่ง โอเคเรียบร้อย
ไหนน่าจะไปได้ชั้นที่15นะลองอันนี้เราเดานะหรือจะได้20ไม่ว่าชั้นที่10เลย
เอาบอลไป
ว่าไม่เจอมีน
ไม่เจออยู่แล้วล่ะ
อยากเจอมีนจัง
นั่นไงมาโอ้โห
โอ้ยเซรี เอาเซรีไม่ล่อ เซรีเป็นตัวล่อ เซรีอย่าล่อมาทางนี้ใจเย็นก่อนเซรี
โอ้โหยังจะมาเห็นอีกโอ้ยนอ
ไม่
เกือบไม่รอด
อ้วกไป
สงสารเชลลี่ว่ะโดนล่อกี่รอบเลยวะ โดนไล่กี่รอบเลยวะ โอเคเอาเสร็จ
โดนปิดแบบโคตรเร็ว
เอาเหลือเครื่องนึงอยู่ไหนโอ้ อุ้ย
อีก จะโดนตี
ไอ้แบสซี่โดนตี
ไปปั่นฮะ
ตรงนี้ปั่นเอง เรียบร้อยโอ้เรียบร้อย
ไม่ปั่นที่เลยไม่เป็นไรหรอก
เรียบร้อยแล้ว เอาบอล
แล้วไอซี่ขาย
เอาบอลไป ดูซิอันนี้ขายอะไร เฮ้ย
โอ้ยก๊อฟ มีเบสซี่นะ
โอ้โหไวรัสเข้าเครื่องชัวร์ นู่นไงนู่นไงโอ้ยเจอแบน
ไอ้ปั่นแบบ แบนเก็บเลยเก็บเลยใครเก็บก็เก็บผมไปเก็บผมมีแบน
ตรงนี้ นี่
วัน
ให้ใครเองอะเก็บเองอะเก็บ เออโอ้
เราเรียกว่า 15%แล้วตอนนี้ เมื่อวานเจอรี
เกือบกดพลาด คนพระมัน ปิด skill แถบ skill check ว่ะ
มันปิดแล้ว
มันเขียว
เดี๋ยว
โน่นกวาดอยู่กวาดอยู่มันกวาดอยู่ เดี๋ยวเอาบอลให้ ยัตตะว่ะ
ไปตามกับ
โอ้โอ้ เออมันเห็นเราปะเนี่ย
กระตะกระตะวะ
มันเดินผ่านไปแล้ว อย่าว่านเลย มันเดินมาหาเรา มันเดินมา หาพวกเราแล้วเนี่ย
โอ้ย บอลครับ
เดี๋ยวเอาอันนี้ดีกว่า อุ้ยตกใจมาเลยแล้ว
อุ้ยสองเครื่องในตรงกลางนี่
เอาละ ไอเชลลี่สตาร์ไทม์ก็โดนล่อไปทั้งนั้น แล้วนี่เดินมาทำไมเนี่ย อืมเออเอออะโอ้ของเต็มของเต็มจะหล่อน ยังมีช็อกโกแลตอยู่ ของเต็มจ้ะ
เฮ้ย
อะไร
ใจ
ห้
เราต้องระวังอย่างนี้
องวินห้องแบบนี้อีกแล้วโอ้โหดับ ด้วย
Bro, are you serious right now, bro?
แต่เมื่อกี้เหมือน
เมื่อกี้เขาพูดกันว่าผมเล่น ได้เขาตาหนึ่งได้บิดกินสองอันเลยกับแบนดิตหนึ่งอัน
เฮ้ย
ของกินอีกจะดอกเยอะ มันความยากไงความดิจิทัลไงเขาบอกว่ายิ่งดิจิทัลยากยิ่งได้ของเยอะ
มันเรียกว่าไอ้นี่เปล่า difficulty demonic หรือเปล่า
Eventually.
ตัวเกียร์
เดี๋ยวพี่หาก่อนตรงนี้ให้ ไปตาย
โดนมาสองสามตัวเลยโอ้โหโดนเกียร์
อีกสองตัวไปแล้ว โอ้โหชัดเจนแบสซี่ตาย
จะไม่ได้ที่ไหนของเรนนี่
แบสซี่มันตายครับ
โน่เรียบร้อยโดนเกียร์
เราเก็บยาไปเรียบร้อยแล้วครับลิฟ โอ้โหกล่องช็อกโกแลตฟรีว่ะ
โอ้ยห้องนี้ถือว่าดีมากสำหรับผมเลย
โอ้โห
เดี๋ยว
เจอ medkit
แต่เมื่อกี้ผมไม่เอาครับ
ใกล้ กับลาก ยา
เออ
หรือจะเละก่อน ห้องนี้อีกแล้ว
เรือ
เฮ้ย ตัวฟ้า
มูนดอบ มูนดอบ
นี่เนี่ยไม่ต้องเลย ยังอีก ยังอีกไอ้เหี้ยแต่นี่ไม่ ไอ้นี่จริงเลย
แล้ว พลาดแอปโตมาแอบก่อนแอปโตมาก่อนแอบแอปโตมาเมื่อกี้ผมกดพลาดมันแหละ
อ้าวมันเดินต้องปั่นกี่รอบต้องปั่นตอน ปั่นกี่โมงครับเพราะว่ามันเดินมันดื่มน้ำหมึกไปแล้วสีที่เราใส่อยู่เลยวะ อีกแล้ว
เข้าไป เดี๋ยวนะเขาเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอ
Yes
อ้าวทำไมผมพูดว่าเต๋ว่าเต๋
เรียบร้อย ทดสอบเข้าสู่ชั้นที่7แล้ว
มีคนก่อน ผมอ่านพลาดอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
แอบก่อน แอบก่อน
โอ้พยายาม
แอบก่อน
อ้าวน้ำหมึกหายหมดโอ้โห น้ำหมึก
โอ้ย
น้ำหมึกหายหมด ทางจะเลาะจะ ไปสักทางหนึ่งได้ไหมบอโตเอ้ยโอ้โหแกอะ
ผมกำลังเข้านะ ผมขออนุญาตกดรอบกดรอบครับ บ๊ายบายครับตัว
โหดูมันเฝ้าดิ
โอ้แม่
อ้าว เรียบร้อย
โอ้โดนเนี่ยแล้ว
โดนเกลียนชัดๆตายตายตายด้วย
โอ้มันแหลก อ้าว
Get out the way, get out the way, get out the way. Get out the way, get out the way, get out the way. You know you better pick up that jar. All my enemies getting
Get out the way, get out the way, get out the way.